สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เจ็ดแปดเก้า Las Vegas นะครับผมกับผมคนเดิมนะพี่กล้วยวันนี้พา ทุนมาห้าร้อยบาทนะครับผมแต่เรามาเบ็ดสักหกบาทแล้วกันนะครับผม ฮาโลวีนฮาโลวีนนะครับผมไป เอ้ยมาถึงยังไงอุ้ย โอ้ยมาถึง big win เลย สองร้อยสิบหกบาท ยังไงต่อครับไป เฮ้ยอะไรวะฟุกมากเลย โอ้ยแล้วผีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังจะบอกผีเสื้อมันคือค้างคาวค้างคาว อีกสองร้อยสี่บาท โอ้โห ขอไปต่อเรื่อยๆนะอยากเล่นสักหนึ่ง free game ก่อนอะได้ไหมอะ พาทุนมาห้าร้อยบาทกำไรมาสามร้อยหกสิบแล้วตอนนี้ โอเค อ่ะเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆนะกดไปเรื่อยๆเอ้ย free game มายังไงมาไหมเอ้ยมามามา free game มาจริง free game มา โอ้ยถ้า free game จ่ายรู้เรื่องไงนะ ตอนนี้กำไรมาสามร้อยสามสิบหกบาททุนห้าร้อยโอ้โหแล้วมาถึงวายสามตัวแล้ววายมันจะเด้งดึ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 งเลี้ยงสวยๆเพื่อนเลี้ยงสวยๆโอ้โหเฮ้ยแล้ววายวายมาเพิ่มอีกสองตัวเป็นห้าตัวโอ้โหเหลืออีกตั้งหกหมุน ตอนเนี้ยเหลือแค่มันจะต้องจ่ายแล้วว่ามันจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับผม มา มามาเลี้ยงสวยๆโอ้โหไปเลี้ยงซะหลังเลยโอ้โห นี่สล็อตหรือสนุกเนี่ยเหลี่ยมจัดเลยเอ้ยโอ้โหแล้วมาวายมาเพิ่มอีก โอ้โห มาร้อยสิบแปดบาทนะครับผมมามา อืมแล้ววายมาเป็นกี่ตัวเนี่ยโอ้โหไม่ได้นับเลยสองสี่หกแปดเก้าตัวโอ้โหแล้ววาย จ่าย รางวัลเมกะทุกดอกรางวัลเมกะทุกดอก เลี้ยงสวยๆเพื่อนเออเออพอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเครู้เรื่อง สาห้าสิบสามบาทนะครับผม อืมรู้วายวายสวยๆหน่อยเลี้ยงสวยๆเลี้ยงสวยเออนี่แหละสวย จ่ายค้างคาวโอ้โหสองร้อยยี่สิบสี่บาท โอ้โห super mega ทุกดอกครับผม มาเลี้ยงกันสวยๆเลี้ยงกันสวยๆเลี้ยงสวยๆสวยดอกนี้ เออร้อยห้าสิบเก้าบาทโอ้โห โอ้ย เจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับผมรางวัลรวม โอ้ย พาทุนมาห้าร้อยกำไรมาหนึ่งพันเก้าสิบเอ็ดบาทเดี๋ยวผมขอตัดเศษ เอ้ยมันตัดเศษไม่ได้นี่หว่ามันเป็นเศษเศษอันเนี้ยโอ้โห มาไวแบบไวมากอ่ะมาเข้า free game ไวมากแล้ววายอย่างเยอะเลยนะครับผม สุดยอดจริงๆ <laughs> โอเค สำหรับเกมนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี้ก่อนเนาะบ๊ายบาย